สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด นะคะ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า เนาะ สองอย่างนี่มารวมกันเนื้อนี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า เนาะ เก้าสองหก หกเก้าสาม สามสองหก สามหกศูนย์ จับคู่ก็เก้าสองสองเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าสามสามเก้า สองหกหกสอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปจีนบ่าย แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหกเก้า แปดหนึ่งหก เก้าแปดหนึ่ง หกเก้าแปด จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด หกหนึ่งหนึ่งหก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะนี่ทั้งสองแนวทางนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ